คุณคุณ คุณได้ทำเงินของคุณหล่นไว้ไหม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับงั้น ตัว
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามากี่ท่านคะ
ก็ไม่เห็นเหรอว่ามากันสองคน
อ๋อขอโทษด้วยนะคะงั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะเดี๋ยวไปเอาเมนูมาให้ค่ะ
รีบไปไหนเลยจ้าคนสวย น้องชื่ออะไรจ้า
<laughs> ชื่อซินค่ะ
ชื่อซีนเหรอ ขาวๆสวยๆแบบนี้ สเปคพี่เลยนะเนี่ย แล้วน้องอ่ะมีแฟนหรือยังจ้า
เอายังค่ะ
ยังไม่มีแฟน มาเป็นแฟนพี่ไหม เดี๋ยวพี่อ่ะจะเลี้ยงดูเอง
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวไปเอาเมนูมาให้นะคะ
หู ขาวจั่วเลยพี่ เนี่ยน้องเขาใส่กางเกงในสีชมพูด้วย
ไอ้นี่ ว่าจะดูกางเกงในอยู่ได้ เฮ้ย มึงดูดิเนี่ยรุ่นอะไร แล้วโทรไปเช็คด้วยเขาให้ราคาเท่าไหร่
เฮ้ย นี่ไอโฟนสิบสาม
ไอโฟนสิบสามเลยเหรอวะ รู้อย่างนี้อ่ะกูหิ้วมาทั้งกระเป๋าก็ดีเผื่อจะมีเงินสดติดกระเป๋ามาด้วยจะได้วะ โทรไปดิ
ฮัลโหลพี่ ไอโฟน สิบสามเนี่ยพี่รับราคาเท่าไหร่ อะไรนะ หมื่นห้า ของใหม่ปีนี้เลยนะพี่ ราคามือหนึ่งอะตั้งสามหมื่นกว่าเนี่ย อ่าหมื่นห้าก็หมื่นห้า แม่งโหราคาชิบหาย
เฮ้ยเอานะ ลงทุนแค่ร้อยเดียวอ่ะได้มาตั้งหมื่นห้าแค่นี้ก็หรูแล้ว มื้อนี้มึงจะกินอะไรนะสั่งเต็มที่ ที่เหลือค่อยมาแบ่งกันทีหลัง
เมนูค่ะ
เฮ้ยป๊อปอยากกินเมนูอะไรวะ
อะไรก็ได้พี่แล้วแต่พี่เลยแล้วกัน
คนสวย เมนูไหนอ่ะเป็น signature ของร้านแนะนำให้พี่หน่อยดิ
อ๋อ เมนูแนะนำใช่ไหมคะชิ้น
ดูมุมใกล้แล้วได้
คุณลูกค้าคะ กรุณาให้เกียรติกันด้วยนะคะ
แหม พี่ชอบหรอก ถึงหยอกเล่นอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สั่งเองก็ได้นะเอาเมนูนี้ นะแล้วก็ อันนี้อันนี้อันนี้นะ
แน่นท้องไปหมดเลย เป็นมื้อที่อิ่มสุดๆเลยพี่
กลับยังวะเช็คบิลดีกว่า
เฮ้ย พี่เช็คบิลที่เสียเงินทำไม ผมมีแผน
มึงนี่ชั่วได้ใจกูจริงๆ
ก็ได้พี่สอนมาดีแหละ เฮ้ยน้อง น้องพนักงานอะ
ค่ะ
นี่อะไร ขนยิกๆนี่คืออะไร ร้านออกจะใหญ่โต ทำไมปล่อยให้สกปรกแบบนี้
ต้องขอโทษคุณลูกค้าจริงๆนะคะ เดี๋ยวดิฉันให้พ่อครัวทำมาใหม่นะคะ
ไม่ต้องไปเรียกผู้จัดการมาไป
ค่ะค่ะ
น้องคะน้องคะ เออเห็นโทรศัพท์พี่ไหมอ่ะ
อืมไม่เห็นนะคะ เมื่อกี้คุณลูกค้าเช็คบิลดิฉันไปเก็บโต๊ะก็ไม่เจอนะคะ
อ๋อเหรอ
อืมหรือว่าเดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดที่ร้านกันดีกว่าค่ะ
โอเค โอเค
ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เพราะโทรศัพท์ของคุณไม่ได้หายที่นี่
คุณลุงเก็บโทรศัพท์หนูได้เหรอคะ
เปล่า ลุงไม่ได้เก็บได้ แต่ลุงรู้ว่าใครเอาไป
จริงเหรอคะ
ไม่จริงนะน้อง อย่าไปเชื่อคำพูดของไอ้ลุงนี่เลย
แกเก็บปากไว้กินข้าวดีกว่านะ ถึงมึงพูดพล่อยๆอ่ะกูเอากำปั้นยัดปากมึงแน่
ผมมีหลักฐานจากกล้องหน้ารถ เอาเลยสิ ถ้าอยากโดนข้อหาทำร้ายร่างกายอีกกระทงหนึ่ง ผมว่าพวกคุณสองคนน่ะ เอาโทรศัพท์คืนน้องเขาไปซะ แล้วลบภาพที่พวกคุณถ่ายใต้กระโปรงน้องเขาด้วย
อะไรนะ นี่พวกแกแอบถ่ายใต้กระโปรงฉันเหรอ
เออน้องคือพ่อพี่ขอโทษนะไอ้ป๊อปเอามือถืออ่ะคืนให้น้องเข้าไป
แล้วก็เอาโทรศัพท์พวกแกมาด้วย ฉันจะลบรูปฉัน เร็วๆสิ ไอ้พวกชั่ว เออคุณลุงคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยมินไว้
ไม่เป็นไรครับ
นี่พวกแกสองคนเป็นมิจฉาชีพใช่ไหม นี่กะจะมาหลอกกินฟรีใช่ไหม รอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ไปเรียกผู้จัดการมา สองคนนี้แหละค่ะผู้จัดการ
ผมฝากด้วยนะครับผู้จัดการ
ได้
ขอตัวก่อนครับ
พวกแกสองคนกล้ามากนะ ที่มาก่อเหตุที่ร้านฉันอะ
ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวผมจ่ายให้ก็ได้ครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เจ๊อย่าแจ้งความเลยนะครับ
ฉันไม่แจ้งความหรอก มันเสียเวลา
ขอบคุณมากครับเจ๊
ครับ
แต่ฉันจะคิดค่าเสียหายคนละห้าหมื่นบาท
โหเจ๊เงินเยอะขนาดนั้นอ่ะพวกผมไม่มีหรอกนะ
พวกแกสองคนจะจ่ายดีๆ หรือว่า จะให้ลูกน้องฉันกระทืบพวกแก
จ่าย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 ครับจ่ายจ่ายจ่าย
จ่ายจ่ายจ่ายครับ
ซิน ค่าอาหารทั้งหมดเท่าไหร่
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบค่ะผู้จัดการ
อ่ะ เอาไปให้พวกมันสแกน รีบๆจ่ายซะ ถ้าไม่อยากมีปัญหา
ครับ
หมิง ถ่ายรูปพวกมันสองตัวด้วยนะ
ได้ครับ
แล้วลงในกลุ่มผู้ประกอบการทุกกลุ่ม พวกมันสองตัวจะได้ไม่ไปก่อเรื่องที่ไหนอีก ขอบใจนะ จ่ายแล้วก็รีบไสหัวไปสิ
พี่ปะ